สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับนุกนะคะ วันนี้เนี่ยนุกจะพาเพื่อนๆมาแต่งหน้านะคะ รับหน้าฝนแบบสวยหวานเหมือนตกลงมาจากฟ้านะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าเราแต่งลุคนี้กันยังไงค่ะ หลังจากลงสกินแคร์นะคะ เรามาลงตัวนี้กันก่อนเลยค่ะ เป็น DD ของ beautelush นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นทั้ง base BB รองพื้นกันแดดนะ สวยครบในหลอดเดียวเลย แล้วก็ใช้แทนคอนซีลเลอร์ได้นะคะ เขาคุมมันด้วยนะ แล้วก็ติดค่อนข้างทนพอสมควรเลยนะ กันน้ำกันเหงื่อนะ นุกลงให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ ใช้เบอร์ 01 เนี่ยก็จะค่อนข้างขาวนิดนึง เพื่อนๆก็ลองไปเลือกให้เข้ากับสีผิวดูนะคะ หลังจากนั้นนุกก็ใช้ Beauty Blender นะคะ รอบนี้ ลงให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ ฟองน้ำเนี่ยก็จะทำให้เนื้อรองพื้นของเราเนี่ยเกลี่ยง่ายขึ้นนะคะ ทาคอด้วย หลังจากนั้นนะคะ นุกใช้ตัวเดิมนะ แต่ว่าเป็นสีชมพูนะ มาไฮไลท์ตรงจุดที่ต้องการจะไฮไลท์เลยค่ะ ตรงหน้าผาก สันแก้ม เฮ้ย หน้าผาก สันจมูก โหนกแก้ม แล้วก็คางนะคะ ใช้ฟองน้ำตัวเดิมนะ เกลี่ยให้มันเข้ากัน ก็จะเห็นว่ามันจะเน้นตรงส่วนนั้นขึ้นมานะคะ ดูแบบเงางามเป็นธรรมชาติ เพิ่งมาค้นพบว่าใช้กับฟองน้ำแล้ว work มาก ก่อนหน้านี้ใช้กับแปรงใช่ไหม หลังจากนั้นนะคะ เซตด้วยแป้งเลย เพราะว่าเราต้องการความติดทนยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแป้งพับนะ ลงไปให้ทั่วใบหน้าเลย นุกใช้แปรงในการลงนะคะ ก็จะได้ลุคที่มันเบาๆนิดนึง ทีนี้รองพื้นของเราลงถึงแป้งเนี่ยก็จะติดทนอยู่บนหน้านะคะ ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลย เพราะว่าหน้ามันจะดู bright อย่างเป็นธรรมชาตินะ ต่อมาเขียนคิ้วนะคะ ตัวนี้กลายเป็นลูกรักตัวโปรดของนุกจาก Benefit ค่ะ เฮ้ยใช้ดีมากเลยอ่ะ ชอบมาก ก็มันจะเป็นแบบเจลนิดนึงนะ มันออกมาหลายสีเลยแหละ เลือกให้เข้ากับสีผิวเรา สีผมด้วย ระบายลงไปนะคะ ก็ง่ายๆเลยวาดตามทรงคิ้วที่เรามีเลยค่ะ เฮ้ยชอบจริงตัวเนี้ย เชียร์เชียร์ แล้วเราก็เขียนอีกข้างหนึ่งด้วย แบบนี้ เห็นว่าสีมัน smooth มากเลย ลุคนี้จริงๆแล้วนุกไม่อยากแต่งเยอะนะคะ ก็เน้นเบาๆไป ช่วงนี้ฝนตกเนาะ ต้องแบบใช้เครื่องสำอางที่มันกันน้ำนิดนึง ต่อมานะ ทำให้ตาของเราเนี่ยกันน้ำเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะใช้ primer ตัวที่มันกันน้ำของ Etude นะคะ step แรกเลยก็คือทา primer ลงไป ให้ทั่วเปลือกตาบนแล้วก็ทาด้านล่างด้วย ต่อมานะคะ ใช้สี shimmer สีครีมเบาๆนะ ทาลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ รวมไปถึงด้านล่างของตาด้วยนะ ไล่ลงมาเลย ก็จะทำให้ตาดูวิ้งวิ้งยิ่งขึ้นนะคะ จะดูเบาๆ นี่ทำแบบในคลิปเลย เห็นง่ายเข้าใจง่ายสุดๆ ต่อมาใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ยังคงเป็นแบบเมทัลลิกมุกๆอยู่เหมือนกันนะ ตอนนี้กำลังอิน ใช้คัดเบ้าเบาๆนะคะ ไม่ต้องแบบว่าทาเยอะนะ แค่ให้มันขึ้นมาเป็นแบบมิติเฉยๆนิดเดียว จะได้ดูมีอะไรยิ่งขึ้น นี่ง่ายๆ สบายๆ ไล่ลงมาที่ข้างล่างของตาด้วย ต่อมานะคะ กิมมิคของลุคนี้นุกจะใช้กากเพชรค่ะ ตัวนี้เป็นของ JCat นะ เป็นสีวิ้งวิ้งทาลงไปที่กลางเปลือกตาค่ะ ตาก็จะดูวิ้งสุดๆเลย ชอบมาก กากเพชรใหญ่มากนะ อันนี้เชียร์ ดีดี ใช้ Longwear Eye Crayon ของ TCE นะคะ ไล่ลงไปที่หัวตาอีกนิดนึงเพื่อเพิ่มความกระจ่างใสให้กับตาค่ะ แล้วก็กรีดอายไลเนอร์ได้เลย ตัวนี้ดำดีนะคะ แล้วก็กรีดง่ายมือใหม่นี่ก็แนะนำเหมือนกันนะ กรีดทรงที่เราต้องการเลยค่ะ วันนี้นุกกรีดให้ค่อนข้างเชิดขึ้นนิดหน่อยนะคะ อยากให้ตาดูกลมโตค่ะ มันดำดีอะ นุกชอบนะ พวกอายไลเนอร์ของญี่ปุ่นเนี่ย นุกว่าค่อนข้างติดทนแล้วก็ดำนะ รวมไปถึงเส้นเล็กด้วยนะ ชอบฝั่งญี่ปุ่นมากกว่าฝั่งแบบยุโรปอะไรอย่างงี้ ปัดมาสคาร่ากันเลยค่ะ ตัวนี้นุกว่าดีมากจริงๆ เพราะว่ามันอยู่ทนอยู่นานมากนะ แล้วก็หนาด้วยปัดแบบรอบเดียวก็โอเคแล้วอะ นุกปัดทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างนะคะ บางทีต้องปัดแบบระวังนิดนึงนะข้างล่าง เพราะว่ามันจะค่อนข้างเลอะง่าย ตัวนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นก้อนนะ ต้องระวังนิดนึง เสร็จแล้วก็ติดขนตาปลอมเลย เลือกแบบธรรมชาตินะคะ มือใหม่ก็ต้องหัดกันนิดนึง รอกาวแห้งก็เสร็จแล้ว นุกก็ไปแต่งอีกข้างนึงมานะคะ ก็ให้มันเหมือนกัน ดูกลมๆ ปัดแก้มด้วยที่ปัดแก้มสีแดงนะคะ ก็ดูจากตลับแล้วน่าจะเข้มมากนะ แต่ว่าเราค่อยๆปัดเนี่ยมันก็จะดูอมชมพูอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ นุกปัดช่วงโหนกแก้มขึ้นไปนะคะ อันนี้ให้ใกล้ๆตานิดนึง เสร็จแล้วเราก็ทาลิปกันเลย ลิปอันนี้ของ TCE นะคะ เป็นสีอีกสีหนึ่งที่ชอบมากๆเหมือนกันนะ หลายๆคนชอบถามเป็นประจำเลยเวลาที่นุกแต่งหน้านะคะ ก็อันนี้เป็นสีกันตายของนุกเองค่ะ ชอบมากนะ อยากให้ทุกคนลองไปหาดูกันนะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการ bronzer ค่ะ วันนี้นุกใช้ของ Soap and Glory นะ ตัวนี้ก็สีกำลังดีเลยมาทำจมูกของเราให้พุ่งขึ้นอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ bronzer ตรงช่วงกรอบหน้าของเราให้ดูชัดขึ้นค่ะ ตัวนี้สีก็จะเป็นธรรมชาตินะ ก็ดูเบาๆเลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะให้ความรู้สึกที่สบายๆค่ะ แล้วก็เหมาะกับเดรสสีขาวๆแบบนี้นะคะ ถือร่มใสๆสักคันหนึ่งออกไปเที่ยวเนี่ยน่าจะเก๋เลยค่ะ วันนี้ยังไงนุกไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย